สวัสดีครับมาพบกับลัคนาสุดท้ายของเราตลอดกาลนะครับลัคนามังกรนะครับอยู่บ๊วยตลอดกาลนะครับ <laughs> รู้สึกว่าลัคนาเพจนี้จะ ไม่ถูกดวงกับพวกลัคนามังกรเนาะอืมสิบสี่เมษายนจนถึงประมาณสิบห้าพฤษภานะครับลัคนามังกรเนาะ อ่าแม่ชี มิกจอนะครับผมแม่ชีมิกจอลัคนามังกรนะครับผมก็มาดูกันครับว่าทำไมถึงบ๊วยตลอดกาล <laughs> จริงๆบ๊วยตลอดกาลไม่มีคนดูไม่น่าทำเนาะ เสียเวลานอนของผมอ่ะ <laughs> ไปเรียกเพื่อนมาดูเยอะๆหน่อยดิอืมให้ความสนใจหน่อย <laughs> นะครับอ่ะมาดูกันครับผมคนลัคนามังกรนะครับก็ยังไงเราก็ต้องทำอะเนาะเพราะว่า เราก็อยากให้ตัวละครมันครบอะนะครับอ่ะคนลัคนามังกรเองเนี่ยดาวมีสี่เฟสด้วยกันนะครับก็เข้าที่เรือนตนุคือลัคนาเขานะครับดาวย้ายเข้าอยู่ในเรือนของพันธุเรื่องของบ้านการขนขวายดาวอาทิตย์เองเป็นดาวอาทิตย์มหาอุดสิบสี่เมษายนจนถึงประมาณสิบห้าพฤษภาคมถือว่า อ๋อเป็นช้างเท้าหน้าเป็นคนที่ต้องจัดการสิ่งต่างๆมากมายเพราะว่าดาวอาทิตย์มหาอุดเองเขาก็บอกว่าดีงามเจริญยิ่งขึ้นและอีกความหมายหนึ่งของเขาก็คือเป็นผู้นำไม่เป็นผู้ตามเพราะนั้นมันเข้าพันธุมันก็คือช้างเท้าหน้ามันก็คือการเป็นผู้นำเป็นคนที่จะต้องจัดการสิ่งต่างๆในบ้านของเราจากเดือนที่ผ่านมาเขาอยู่ในเรือนของสัตว์ช้านั้นคือเรื่องของคนรอบข้างญาติพี่น้องเขาก็จะแบบว่าอ๋อ เป็นคนสำคัญของคนรอบข้างแต่วันนี้เขากลับมาอยู่ที่เรือนของพันธุนั้นแปลว่าเขาเป็นสิ่งสำคัญของคนในบ้าน เขาเป็นสิ่งสำคัญของคนในบ้านมองอีกในแง่หนึ่งคืออาทิตย์เข้าพันธุนั้นคือเรื่องของการงานความมีเกียรติความรับผิดชอบหรือต้องการที่จะมีงาน ดีๆได้ตำแหน่งงานนะครับพันธุมันคือเรื่องของการขวนขวายอาทิตย์มันเรื่องการงานความเป็นผู้นำถูกไหมพันธุอาทิตย์มหาอุดมันก็คือการที่เราอยากจะเป็นผู้นำ เราก็คือเหมือนกับเราก็อยากได้ตำแหน่งใหญ่โตขึ้นอ่ะเป็น ซี อี โอ เป็น อี อี โอ เป็น อืม บี โอ อะไรอย่างเงี้ยเนาะอืมประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นถือว่าเราพันธุเราหางานเราหาตำแหน่งแต่จะได้ไหม อาจจะต้องรอ รอวันที่หนึ่งพฤษภาดาวพุธย้ายเข้ามาอยู่ในตำแหน่งเดียวกันก็คืออยู่ในตำแหน่งพันธุมันก็ขวนขวายแล้วก็ต้องใช้การพูดการเจรจาในการที่จะต่อรองเรื่องของการทำสัญญาเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามันมีโอกาสเข้ามาก็ลองทำดู อาทิตย์ย้ายเข้าเป็นพันธุเราขวนขวายอยากจะได้งานอยากได้ได้ตำแหน่ง แล้วเป็นช้างเท้าหน้าอยู่แล้ว ใช่ไหมครับเสร็จแล้วดาวพุธย้ายเข้ามาหนึ่งพฤษภาคมจนถึงมาสิบเจ็ดพฤษภาคมเป็นดาวพุธเสริฐนะครับมันก็มาคุยคุยเรื่องอะไรอ่ะคุยเรื่องสิ่งที่เราอยากต้องการ คุยเรื่องอะไรค้าขายเกี่ยวกับที่ดินเกี่ยวกับบ้านได้ไหมหนึ่งสี่คือการทำสัญญาข้อตกลงพันธุคือบ้าน ทำสัญญาข้อตกลงเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับที่ดินได้ไหมได้ หรือหนึ่งสี่เป็นเรื่องของการทำสัญญาเกี่ยวกับเรื่องของการงานได้ไหมได้เพราะนั้นถือว่าจังหวะมันมาแล้วนะครับก็ลองหาทีนี้ถามว่าผลมันจะเป็นไง อืม ถ้าผมบอกเหรอว่าจะได้งานไหมงานที่ดีมันก็ต้องเป็นหนึ่งห้าเจ็ดใช่ป่ะศักดินาหน้าที่การงานการเปลี่ยนแปลงงานมันก็ต้องมีหนึ่งแปดแล้วคุณดูว่ามันอยู่ด้วยกันไหมอ่ะ มันอยู่ด้วยกันไหมมันก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะมันไม่โยกเข้าหากันนะครับมันไม่ได้โยกเข้าหากันในเวลานี้นะครับดาวเกตเองตกอยู่ในเรื่องของมรณะก็ต้องระวังโรคภัยไข้เจ็บโรคปุ๊บปั๊บทันทีทันใดเนาะเกี่ยวกับเหน็บชาเส้นประสาทดาวอังคารตกอยู่ในเรือนของปัตตานีเราก็ต้องกล้าเราต้องขยันนะครับเราต้องกล้าเราต้องขยันที่จะการเดินทางไปนู่นไปนี่อยู่ตลอดเวลาดาวเสาร์เองตกอยู่ในเรือนของกระดุมพระนั่นหมายความว่าเราเหนื่อยเหนื่อยในเรื่องของการหาเงินนะเหนื่อยเรื่องของแม่เรื่องของผู้หญิงนะครับแล้วเขานวางแรกนวางสุดท้ายของเขาตอนนี้เขาอยู่ที่ อลิครับนะครับนวางสุดท้ายเขาอยู่ตรงนี้นะครับก็คืออลิเพราะนั้นเป็นกระดุมพระที่เกี่ยวกับ อลินั่นหมายความว่าสิ่งที่เราเหนื่อยกลายเป็นมีอุปสรรคมากมาย เราเหนื่อยหาเงินเหนื่อยเรื่องแม่แต่ทำไมเราต้องมาทะเลาะกับแม่ เราเหนื่อยกับเรื่องของผู้หญิงคนนี้เรามาทะเลาะกับผู้หญิงคนนี้ถูกไหมครับเพราะนั้นมันเป็นกระดุมพระแล้วมาเข้าอลิเราอยากจะหาเงินให้ได้เราอยากจะเปลี่ยนแปลงเรื่องของฐานเงินเดือนฐานของ ตำแหน่งหน้าที่การงานแต่กลับมีอลิอุปสรรคศัตรูเพราะนั้นเห็นแล้วใช่ไหมครับหนึ่งดอกละที่ถามว่าเปลี่ยนแปลงงานได้ไหมอ่ะเนาะดาวศุกร์เองตกอยู่ในเรื่องของสัจจะรักเพื่อนเพื่อนรักนะครับตกอยู่ตรงนี้นานละนะจนถึงประมาณสองมิถุนายนเงินที่ได้ก็ได้จากเพื่อนได้จากคนรักได้จากคนรอบข้างใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถือว่าศุกร์ไม่เสียหายอะไรนะครับศุกร์ไม่เสียหายอะไรถือว่าศุกร์ดีนะครับดาวที่จะย้ายนั่นคือดาวราหูในวันที่ห้าพฤษภาคมจนถึงประมาณยี่สิบสองพฤศจิกายนปีหกเก้า หนึ่งปีครึ่งหนึ่งปีครึ่งดาวพฤหัสไม่ยังไม่ถึงเอาดาวราหูก่อนดาวราหูตกอยู่ในเรื่องของสัจจะย้ายเข้าอยู่ในเรื่องของกดุมภะเพราะนั้นสหัชชะมาเป็นกดุมภะถือว่าจากความวุ่นวายของคนรอบข้างย้ายเข้ามาเป็นความวุ่นวายของเรื่องการเงินหรือขวนขวายหาเรื่องการเงินหรือขวนขวายหาการเดินทางท่องเที่ยวนะครับแต่ราหูที่ย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนของกดุมภะนั้นคือราหูล้วงทรัพย์ ล้วงทรัพย์ของคนลัคนามังกรแสดงว่าถ้าสมมุติเรารวยถ้าสมมติว่าเราทำงานได้เราก็ต้องมีทรัพย์ให้ล้วงถูกไหมครับอ่าถือว่าเพราะนั้นถ้าราหูจะล้วงทรัพย์ขอให้มีทรัพย์ให้เขาล้วงนะ ไม่งั้นหมดตัวนะครับประมาณนี้อาจจะมีเรื่องของการลงทุนเล่นหุ้นนู่นหวยเล่นนู่นเล่นนี่ ทองอะไรเงี้ยเนาะก็ทำให้เราสามารถที่จะแบบว่า make money ได้ อะไรประมาณนี้นะครับราหูเองย้ายเข้ามาเนี่ยอยู่ในเรื่องของกระดุมพระมีตำแหน่งเป็นเกษตรบดีและเป็นกัญญาโชบุญสุลาถือว่าโอเคเกษตรบดีก็ถือว่าวุ่นวายมากๆใช้ไหวพริบใช้ความแปลกแหวกแหกไม่เหมือนใครราหูเข้ามาอยู่ในนวางที่เก้าเป็นนวางแรกของเขาเพราะนั้นเขาเข้ามาที่ อลิ เพราะฉะนั้นขอเปลี่ยนคำพูดใหม่ว่า เมื่อมันเข้ามาเป็นกระดุมพระแล้วมันเข้ามานวางแรกคืออริมันก็ยังไม่แสดงผลอะไร การที่คุณเหน็ดเหนื่อยการที่มีเรื่องวุ่นวายอาจจะทำให้คุณปวดเฮดเวียนหัว อืมนะครับเช่นเดียวกับเสาที่แบบตอนนี้อยู่กระดุมพระใช่ไหมเสาอยู่กระดุมพระก็คือเหนื่อยเรื่องของการเงินนู่นนี่นั่นตอนนี้นวางของเสานวางแรกก็อยู่ที่อริเหมือนกันก็อย่างที่เมื่อกี้บอกไปว่าเหนื่อยเรื่องของการหาเงินเหนื่อยเรื่องของการดูแลผู้หญิงเสร็จแล้วราหูย้ายเข้ามานวางที่เก้าของเขาอยู่ในเรือนของอริเหมือนกันเพราะฉะนั้นราหูกับเสาไปด้วยกันความยิ่งใหญ่ไปอยู่ในเรือนของอริหมดเลยเพราะฉะนั้นถามว่าในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงงานแล้วทำให้เราเกิดความยิ่งใหญ่เจ็ดแปด มีอุปสรรคกับเรานะครับเนี่ยตอบได้อย่างว่าจะได้งานไหม <laughs> นะไปดูต่อคือดาวพฤหัสเนาะดาวพฤหัสเองตกอยู่ในเรือนของปุตตะมานานหนึ่งปีตอนนี้ดาวพฤหัสจะย้ายย้ายเข้าที่เรือนของอริอุปสรรคศัตรูเพราะนั้นถือว่านี่คือความเสียหายอีกหนึ่งดอกของคนลัคนาราศีมังกรที่ซ่อนอยู่นะครับเพราะนั้นปีนี้ดาวใหญ่ย้ายเนี่ยไอ้ดวงที่เละที่สุดคือลัคนากรกฎ ลัคนากรกฎจะเละที่สุดแล้วรองลงมาน่าจะเป็นลัคนาพิจิก จากพิจิก จากพิจิกเนาะพิจิกเละไหมไม่เละเนาะ พิจิกอ๋อเละใช่เพราะว่าดาวพฤหัสคุณไปอยู่ในเรือนของ มรณะนะครับเพราะฉะนั้นคนที่เละที่สุดคือกรกฎนะครับปีนี้นะครับแล้วตามมาด้วยพิจิกแล้วก็มังกรนะครับมังกรก็คือตกอยู่ในเรือนของอรินะครับพฤหัสตกอยู่ในเรือนของอริก็อุปสรรคศัตรูเกี่ยวกับผู้ใหญ่เกี่ยวกับเรื่องของการเรียนการศึกษานะครับผู้ใหญ่ไม่ช่วยเหลือแล้วยอมกลับมาเป็นศัตรูแต่มีโบนัสสำหรับคนลัคนามังกรคือมันไม่ได้อยู่ในเรือนอริหนึ่งปีเต็ม นะครับสิบสามพฤษภาคมจนถึงประมาณสามสิบพฤษภาคมปีหกเก้าเป็นอุจจาวิราชปะแต่มันไปอยู่แค่ช่วงของสิบสามพฤษภาคมจนถึงประมาณสองตุลาเท่านั้นแล้วหลังจากนั้นสองตุลาจนถึงประมาณยี่สิบสามธันวาเขาย้ายเข้ามาที่ปัตตานีนะครับประมาณสามเดือนเสร็จแล้วเขาจากยี่สิบสามตุลาเอ้ยยี่สิบสามธันวาย้ายกลับไปใหม่นะครับเพราะนั้นเขาจะเจอดาวพฤหัสที่เป็น อริปัตตานีอริเพราะฉะนั้นเก้าเดือนเขาจะอยู่อริสามเดือนเขาจะอยู่ปัตตานีถือว่านี่เป็นโบนัสนะถือว่าที่เป็นโบนัสพอๆกับกรกฎเลยเนาะตนุเอ่อเข้าวินาศตนุวินาศนะครับเพราะฉะนั้นสามเดือนที่เป็นโบนัสก็ จัดดีๆหน่อยละกันส่วนที่มันเป็นวินาศ เป็นอริก็ดูแล จัดการแก้ปัญหาอุปสรรคต่างๆให้ดีนะครับนวางแรกของพฤหัสเข้ามาที่ไหนครับเข้ามาที่กรรมะการกระทำพอมันเป็นพฤหัสอริ ดูดีๆนะพอมันเป็นพฤหัสอริปุ๊บมันมาที่การงานเราก่อนเลยมันมาเล่นงานเราก่อนเลยแล้วถามว่าถ้ามาเล่นงานเราเนี่ยเราจะได้งานใหม่ไหม เราอาจจะมีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนแปลงงานได้นะครับเพราะว่าดาวหนึ่งสี่ตกอยู่ในเรือนของพันธุนะครับแล้วเจ็ดอยู่ตรงนี้กระดุมพระนะครับมีแปดคือการเปลี่ยนแปลงหนึ่งแปดแต่ตัวสุดท้ายคือพฤหัสไม่ได้สนับสนุนคุณ เพราะนั้นการเปลี่ยนแปลงงานจะเกิดขึ้น ได้ยาก ได้ยากเพราะว่าหนึ่งห้าหนึ่งห้าเจ็ด ไม่ได้อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันจริงแต่อีกเรือนหนึ่งคืออุปสรรค เพราะนั้นถามว่าโอเคมีการเปลี่ยนแปลงงานมีการเลื่อนตำแหน่งได้ไหมได้แต่ตัวสำคัญคือพฤหัสตัวนี้องค์ความรู้หรืออีโก้หรือผู้ใหญ่ที่จะช่วยเหลือคุณมีไหม ถ้ามีตัวนี้อยู่ มันทำลายอริคุณก็ได้เปลี่ยนแปลงตำแหน่งหน้าที่การงาน แต่ถ้ามันอยู่ตรงนี้แล้วไม่มีศักยภาพพอมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงงานแล้วย้ายไปอยู่ที่อื่น <laughs> เนาะมันตีความได้แบบนี้ด้วยเพราะว่าพฤหัสมันมันอยู่เป็นอริไงแต่หนึ่งสี่หนึ่งห้าเจ็ดมันเป็นศักดินาละกระดุมพระพันธุ แต่มาเป็นอริผู้ใหญ่ นะมันก็เลยกลายเป็นว่าฉันอยากจะทำงานฉันอยากจะเหนื่อยฉันอยากจะได้งานนะแต่ผู้ใหญ่บอกว่าอ่ะได้มึงย้ายไปที่อื่นไปจังหวัดอื่นเลยอืม นะครับเพราะฉะนั้นถือว่าดาวพฤหัสเสียหายนะครับพฤหัสเสียหายหนึ่งดวงนะครับดาวมฤตยูอยู่ในเรือนของปุตตะบริวาร อยู่ในเรื่องของปุตตะบริวารก็แปลว่ามีลูกน้องเยอะหรือว่าไม่มีเลยหรือว่ามีการตั้งครรภ์เกิดขึ้นได้นะครับในช่วงที่มนุษย์อยู่ในเรื่องของปุตตะเนาะเขาก็ยังอยู่ในศาสตร์ช้าก็แปลว่ามีเกณฑ์จะมีน้องได้ไหมมีเกณฑ์ที่จะมีบริวารมากมายได้ไหมดูแลเกี่ยวกับบริวารมากมายได้หรือถ้าไม่มีก็คือไม่มีเลยนะครับก็ตีความได้สองอย่างแต่หลังจากวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนนะครับยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายไม่ใช่ยี่สิบเจ็ดเมษายนนะครับดาวมฤตยูจะย้ายไปณวังที่สี่ก็อยู่ในเรือนอะไรครับพันธุเรื่องบ้านเพราะนั้นเป็นปุตตะพันธุอาจจะมีเรื่องของที่บ้านเรื่องของการจัดการคนในบ้านมานะครับแล้วหลังจากกรกฎาคมเขาก็ย้ายกลับไปที่สหัชชะเหมือนเดิมเพราะนั้นปีนี้ยาวๆเลยมนุษย์ยูอยู่ในเรือนของปุตตะบริวารอะไรจะเกิดมันก็เกิดมันอาจจะเกิดขึ้นที่บริวารของเราหรือเรื่องสิ่งใหญ่ๆอาจจะกำลังจะตามมา แต่อาจจะไม่ใช่ตอนนี้ใช่ไหมเพราะนั้นถือว่าดาวพฤหัสดาว เดียวที่เสียหายนะครับดาวใหญ่ๆดวงเดียวที่เสียหายนอกนั้นดาว มฤตยูดาวเสาร์ดาวราหูไม่ได้เสียหายอะไรเพราะนั้นระวังพฤหัสเอาไว้ให้ดีนะครับลัคนาราศี มังกร ก็เรื่อยๆเนาะขวนขวายหางานอยากได้ตำแหน่งแต่อาจจะไม่ได้สมหวังไพ่ใบแรกของคุณออกมาเป็น Emperor เขาบอกสมหวังเขาบอกว่าจัดการสิ่งต่างๆด้วยตัวเองเป็นเจ้าคนนายคนนะครับอ่ะก็อาจจะเป็นเรื่องของการที่เราเป็นอาทิตย์พันธุอยู่แล้วเราก็กลายแล้วก็เลยกลายเป็นเจ้าคนนายคนหรือเป็นผู้จัดการช่างเท้าหน้านั่นแหละนะครับเสร็จแล้วอีกใบนึงบอกว่าเป็น Knight of Swords นะแต่ว่าถ้ามันมีปัญหาอะไรเข้ามาเราก็ต้องแปลงร่างจาก Emperor กลายเป็นอัศวินที่จะจัดการสิ่งต่างๆปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือดวงของแม่ชีมิกจอนะครับแล้วก็นาราศีมังกรนะครับสวัสดีครับ